สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมช่องบ่าวชาติบ้านนาครับ สวัสดีไปยังผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาคือเก่า มาคือเก่าคือหลัง หลังจากฝนฟ้าตกพี่น้องบ่ได้ถ่ายหลายมื้อตั้งแต่วันในจันทร์อังคารพุธมาพุ่นละพี่น้องบ่ได้ถ่ายนี่ก็ยังมืดอยู่เด้นี่พี่น้องพุ่นน่ะฝนฟ้าตกดีคัก ตก ตกแล้วก็ตกแฮงซ้ำพี่น้องบ่แม่นตกคอยธรรมดาเด้พี่น้อง จนต้องได้ไปหาแมคโครมาลอกลอกคลองครับพี่น้องลอกตบ ตบเอานี่ครับ ตบเอามองผักตบชวาตรงนี้ออก มันตันทางระบายน้ำพี่น้องฝนฟ้ามาเราน้ำมันมาอังน้ำมันมาอังอยู่หม่องหม่องท่อระบายนี่ครับ นี่เป็นทางบริษัททางเจ้านายเพิ่นก็เลยไปจัดสรรหารถแมคโครมาบ่แม่นรถแมคโครใหญ่หรอกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้สายไฟนี่พี่น้องเนี่ยมันเป็นสายไฟอยู่ข้างเทิงเพิ่นใส่รถแมคโครน้อยมาครับแล้วก็มาโกยๆไอ้ต้นปือต้นปือต้นหยังนี่ออกเบิดเลยนี่ทั้งนี้ก็คือกันพี่น้องนี่คุณพอโกยให้ให้น้ำมันระบายคล่องตัวขึ้นครับบ่ซั้นมันท่วมมันท่วมอยู่ข้างในพุ่นท่วมบริษัทครับพี่น้องครับก็เลยต้องจัดสรรหามาคือเก่าเบิ่งท้องฟ้าก็ยังคือเก่าพี่น้องมืดๆอยู่คือเก่าล่ะนี่ที่จากเบื้องต้นแรกที่มันมืดๆอยู่นี่ก็ยังมืดอยู่คือเก่ามาคือเก่าเลยพี่น้องเอ๊ะตกทุกมื้อหลังจากบ่ได้ถ่ายมาถ่ายให้พี่ให้น้องในเบื้องหลายมื้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีว่างเว้นจากภารกิจการงานนี่ล่ะก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องในเบิ่งคือเก่าครับข้างหลังคือเก่าเปลี่ยนแปลงไปก็คือได้รถแมคโครมาจกมาดันให้ทางระบายน้ำมันได้เขาเรียกว่าได้ได้ระบายคล่องตัวขึ้นครับโอ้มืดมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่รอดอีกคือเก่ามื้อนี้ตกทุกมื้อมื้อละประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่บ่ผ่านครับพี่น้องโอ้เป็นอย่างน้อนี่มานำเออทำอะไรนี่คุณ <laughs> เพิ่นเรียนมานำพี่น้องนี่หลังจากเสียดนั่นเพิ่นยังบ่ได้จกเพิ่นยังบ่ได้มาจกเลยนะพี่น้องนี่เขามานี่ออกให้แล้วต้นปือที่มันขวางลำน้ำอยู่เขาจะออกให้เบิด พาพี่พาน้องกันย่างมาเบิ่งคือเก่าแล้วนี่ ย่างไปได้บ่ ได้อยู่ดอกเนาะบ่เละ น้ำหนักบ่หลายไปนั่นครับ น้ำหนักบ่หลายไปนั่นโอ้ แตกเขิบ เขาเอาต้นปือนี่ครับพี่น้อง ต้นปือโกยขึ้นมาหมด โอ้ไหลคลองขึ้นกว่าเก่าหลายเติบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มันจะไหลนี่พี่น้องมันจะไหลไหลออกมาจากท่อนี่แหละมันเป็นท่ออยู่ครับพี่น้อง แล้วมันก็ไหล ไหลออกมาแล้วก็มาตามนี้ไปเลยอู้แล้วก็ไปพุ่นละหมดอู้แล้วพี่น้องพุ่น มิดอิมซิมฮอด ปลายทางก็พูนนะทางระบายลงมันจะมีที่ลงแม่น้ำป่าสักอยู่พี่น้องมันก็จะออกไปเส้นนี้ล่ะ พุ่นละระบายน้ำบำบัด ที่เฮ็ด ใสเลยเด้อนี่พี่น้องคือพร้อมใช้งานได้แล้ว ใสสะอาด ปลาเต็มอยู่นี่ โอ้กระโหลกของใหม่ๆนี่ ใครมาดักเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินโลแล้วนี่ปลาหลายคักพี่น้อง ปลามันก็ขึ้นมาจากแม่น้ำมันแหละ ขึ้นมาจากแม่น้ำขึ้น มาจาก ท้องไร่ท้องนาของ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ทางพี่มันจะขึ้นมาครับพี่น้องพุ่นนะ แต่ทั้งพุ่นยังน่าจะมีแดดอยู่เด้พี่น้อง เห็นทั้งภูเขา ภูเขาเหล่ากาทั้งพุ่น โอ้ยังสดใสอยู่มันมืดแต่โรงงานขน้อยนี่ล่ะ ตกทุกมือ พนักงานก็เปียกทุกมือเลยพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็บ่นเด้เขาเพิ่นกำลังอันนั้นแล้ว เขาเพิ่นแตกห่วงแบบเริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้วนะเพิ่นก็บ่อยากให้ไปหาเพิ่นแล้วเด้ ฝนฟ้ามืดเพิ่นก็เพิกออกมาไปไปไปทางคนที่ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ่นเพิ่นว่า มาทางคนเฮ็ดงานก็ไปไปไป ไปทางคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ่นพุ่น จักจะไปทางใดแล้วฟ้าฝน พี่น้อง สรุปเราก็เลยตกทั่วถึงกันเบิด หม้องนี้ก็เป็นหม้อง อ่าแผงโซลาร์เซลล์คือเก่าครับพี่น้องหม้องที่บ่าวชาติเคย ได้บอกได้ได้บอกกล่าวพี่ๆน้องๆไปแล้วนี่แหละเข้าไปทางนั้น เพิ่นบ่อยากให้เข้าไปยุ่งในส่วน บุคคลของเพิ่นหรอกครับโอ้ปลาปลาปลาพี่น้อง ปลาครับพุ่นน่ะ ปลาผมเห็นตัวบักใหญ่นึง มันลอยหัวเด้นี่มันเล่นน้ำใหม่นะพี่น้องน้ำก็ดูดขึ้นมามันเป็นน้ำใหม่ อ้าวตอนนี้ตัวบักใหญ่เลยพุ่นแล่นลุยๆลงมา ลุยๆลงไปพุ่นละพุ่นพี่น้อง แต่ในโทรศัพท์ในที่ไทยนี่บ่น่าสิเห็น มันบ่น่าส่องถึงขนาดนั้น อ้าวบ่เห็นบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นถ้าเห็นในไทยพี่เห็นน้องเบิ่งแล้วมั้งครับ เห็นได้ตอนมันลงไปแล้ว ก็มีหลายๆคนถามมาอยู่เป็นจั่งใดข้างหลังน้ำท่วมบ่เพิ่นว่านี่ล่ะเอาพาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าเนื่องจากเพิ่นถามเพิ่นไทยมาโอ้บ่ท่วมดอกเด้อนี่บ่ท่วมบ่ท่วมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ท่วมแล้วเพราะว่าหลังจากที่ได้เครื่องมาหลายๆเครื่องเงียบกริบเหรอน้ำนิ่งเลยว่าซั่นก็ยังมีสแตนบายอีกอยู่เด้อพี่น้องพอดีเห็นเพิ่นเอาเครื่องเก่ามาซ่อมสแตนบายไปอีกประมาณตัวสองตัวพุ่นล่ะเอาพี่น้องปะเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวจะว่าโอ้คือบ่พาไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ยจะว่าอีกนี่ล่ะอันนี้ก็ยังใส่พะเลทคือเก่าได้พี่น้องไอ้ข้ามไปข้ามมาก็ยังใส่พะเลทคือเก่านี่ล่ะเพราะว่าหยังว่าติดินมันก็ยังเปียกยังเละอยู่ครับพี่น้องครับฝนมันตกมื้อแบบที่ยังพี่ๆน้องๆเห็นนั่นแหละแถวๆบ้านพี่บ้านน้องก็น่าจะตกๆลิ่นๆอยู่คือกันแต่หม้องนี้หม้องบ่าวชาติเฮ็ดงานนี่โหอลังการงานสร้างเลยฝนฟ้าตกตกทุกมื้อครับบ่ได้มีการว่างเว้นเลยโอ้คักบ่เพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับตัวใหญ่นั่นมันเสียได้พี่น้องตัวใหญ่นั่นมันเสียตัวคุณแต่ว่าถ้าถ้ามันตกแห้งดีเพิ่นก็จะใส่ตัวนี้นี่ตัวนี้สแตนบายรออีกอยู่สแตนบายรออยู่ครับก็ธรรมดาก็ใส่พวกคนน้อยๆก็รอแคลนนี่ไปก่อนนี่แค่นี้ก็ดันน้ำทันอยู่แล้วหลายตัวถ้าน้ำมันลดลงหลายเพิ่นก็จะปิดทีละตัวทีละตัวลงก็จะดันดันดันไว้แค่ตัวเดียวครับพี่น้องอย่าประหยัดพลังงานประหยัดไฟไว้ยามมองมองที่ว่ามันฉุกเฉินนี่หลีครับนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหลังโรงงานคือเก่าพี่น้องแบบอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปบ่ยาวหรอกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแบบความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงหลังจากห่างไปหลายมื้อครับพี่น้องนี่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆบ่ถึงกับเปลี่ยนแปลงหยังหลายหรอกครับคือเก่าพู้นบรรยากาศทั้งพู้นก็หลายนกฮ้องเกี้ยวเจ้าไปเลยพี่น้องฟังเราแบบก็มีความสุขไปอีกแบบนึงลมวอยๆน้อยๆเย็นแบบสบายๆบ่ถึงกับลมตึมๆอันนี้ลมห้อยๆเบิ่งใบไม้พี่น้องนี่ใบไม้แค่พัดปลิวไสวนิดๆน้อยๆกับบรรยากาศจะว่าเป็นท้องไร่ท้องนาก็บ่แม่นเด้อพี่น้องบรรยากาศข้างหลังโรงงานพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับเอิ้นหยังนะสำหรับพนักงานอ่ามันก็จะมีพื้นที่ที่เบิ่งเรา สดชื่นก็มีบรรยากาศโล่งก็มีครับเบิ่งท้องฟ้าบ่ได้โล่งก็โตแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นท้องฟ้าเริ่มมืดขึ้นมืดขึ้นแล้วอีกสักหน่อยนึงบ่าวชาติก็ต้องขยับขยับขยายเข้าไปในโรงงานคือเก่าเพราะว่าถ้าฝนตกแห้งเราจะขยับยากครับพี่น้องครับโอ้นี่ต้นอย่างนี้พี่น้องเคยถามพี่น้องไปหลายช็อตเหรอยามมองเนี่ยพี่น้องยังบ่ตอบอยู่ว่าเห็นมีคนเห็นมีสองคนหรือสามคนบ่ทักมาตอบอยู่คือกันว่าต้นปาล์มต้นปาล์มว่าซั่นมันแม่นบ่มันแม่นปาล์มแท้บ่หรือว่าต้นอันนี้บ่เพราะว่าบ่าวชาติเองยังบ่ค่อยฮู้ปานใดจักไผเอามาปลูกก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับพี่น้องอืมนี่ละนี่ก็บรรยากาศเอาง่ายๆบรรยากาศยามแลงว่าซั่นเถอะตอนนี้ก็รอไปสี่โมงแล้วพี่น้องสี่โมงแลงด้านพุ่นยังแจ้งสว่างอยู่แต่ด้านข้างหลังบ่าวชาตินี่มืดตึ๊บคือเก่าพี่น้องอืมต้นปือก็หลายคือเก่าพี่น้องพุ่นไปทั้งพุ่นมีทั้งนกมีทั้งปลาเด้พี่น้องนกหลายปลาก็หลายหมูหมูบ่าวชาติก็หลายสี่ขาแลบลิ้นแป๊บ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 พุ่นหลายคือกันอยู่ในนั้นไอ้บ้องหลามใหญ่นั่นก็หลายคือกันครับพี่น้องโอ้มันหลายทุกอันทุกอย่างนั่นแหละอุดมสมบูรณ์แท้ไปว่าแล้วก็ย้อนร้อยถอยหลังกลับย่านฝ่าฝนตกห้ำหัวคือเก่าครับพี่น้องเปียกเลยเดี๋ยวบ่สบายเป็นไข้เป็นไอเป็นหนาวโอ้พื้นที่บรรยากาศเอานี่มามาปูมาแงงไว้อย่างดีเลยวะเอาครับเพื่อความสะดวกสบายของหลายๆคนมันบ่มีแต่ผู้เดียวหรอกครับเข้ามาเบิ่งก็มีหลายๆผู้หลายๆคนบริหารทั้งรปภล่ะครับต้องเข้ามาผลัดเปลี่ยนสับเปลี่ยนเวรกันเบิ่งบ่ให้ระดับน้ำมันขึ้นเกินพิกัดที่เขากำหนดไว้ถ้าเกินก็ก็มาเสียบปลั๊กดันน้ำออกจากบ่อครับโอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นจักหน่อยดิทางพุ่นยังบ่ได้พาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งโดนหรอเป็นจังไดความระเบียบเรียบร้อยเมื่อวานนี้มันมีควันไฟครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสุม <laughs> สุมตอสุมแตนอะไรตรงใดหรือเปล่าย้อนเพิ่นมานี่ละเพิ่นมาขุดอันนี้แหละตอแตนมันก็อยู่ในป่าตัวไปฮื้อบ้านฮื้อซ่องเขาเด้อพี่น้องต่อยเอาติดิบินมาใส่เอาตัวโอ้นี่ก็คือเก่าเด้อพี่น้องตรงนี้กับมองนี้คือเก่าครับก็ยังคือเก่าล่ะยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงอันใดมากมายตรงนั้นมันจะเป็นบ่อพี่น้องมันจะมีบ่ออีกบ่อนึงตรงนี้แต่มันมีต้นปือแล้ว โอ้เพิ่นมาตัดหญ้าตรงนี้พี่น้อง นี่ เพิ่นตัดหญ้าตรงนี้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สงสัยเพิ่นตัดหญ้าแล้ว เขาเอิ้นหยังนะ อาจจะไปโดนหางตอหางแตนน่ะเพิ่นก็เลยเอาไฟสุมเท่านั้น นี่หม้องนี้ครับ ตัดออกจาก ท่อวัดเกจแก๊ส วาล์วแก๊สต่างๆอยู่นี่ระบบแก๊ส อยู่ตรงนี้ครับ เอาเห็นละหูละเอาสัก เอาพี่น้องปะ เข้าบริษัทคือเก่าครับ รู้สึกว่าจะมืดขึ้นมืดขึ้นแล้ว ก็ เอา ภาพเอาคลิปมาฝากพี่ฝากน้อง ว่าให้หายคิดถึงครับพี่น้องครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาให้พี่ให้น้อง หลายคนเหรอเอ้ยหลายคน หลายมื้อ คือหลังจากที่ โอ้จากมื้อแล้วพุ่นเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์นะพี่น้อง จะมีคลิป ก่อนหน้านี้ลงไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์มามื้อนี้วันพฤหัสแล้ว สองสามมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็เลยเอ้า มาถ่ายมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้หายคิดถึงกันครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆคือกันที่ให้กำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันหลายๆคนครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หลายๆอย่างครับพี่น้องครับ นี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดดีคือกันเด้อนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีคือกันครับ น้ำไหลดี เอาพี่น้องปะเข้าบริษัทไป ฝนฟ้าก็สิมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหม้องทิ้งแวคือเก่าพี่น้อง ทิ้งแวที่มันบ่ได้มาตรฐานครับเพิ่นก็มาทุบมาหยังทิ้งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ เมื่อมันบ่ได้ มาตรฐานตามกำหนดเพิ่นก็ได้มาทำลาย นี่แหละครับคือกองแว เราก็จะเป็นเฮ็ดเป็นกระบะจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นกระบะแล้วก็มาทุบทิ้งครับ ทุบๆใส่ถุงบิ๊กแบ็กแล้วก็ทิ้งมันก็จะมี ผู้รับเหมาที่มารับเอาอีกที่นึงครับรับเอาเอาเศษพวกเนี้ย ผมบ่รู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยังครับพี่น้องครับแต่น่าจะเขาจะต้องเอาไปเฮ็ดหยังสักอย่างนึงแหละ บ่าวชาติก็บ่รู้กับเขา รู้แต่ว่าเขามารับซื้อ ไปอีกทีนึงโอ้ย แมคโครเล่นคักๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แหลกว่ะ คัก โอ้ยแมคโครเพิ่น ดันแล้วแหลกเลยพุ่น พุ่นก็แม่น <laughs> เอ้าบ่ว่ากันแล้วเนาะมันเป็นหน้าฝนก็ต้องมีเละมีหยังเป็นธรรมดาล่ะครับ โอ้นก ตายพุ่น โอ้สะพานไฟนี่เป็นที่ เป็นที่เกาะ ไล่เลียนหยอกกันเลยกับนกอะ นกนกนะนกหยอกกันครับพี่น้อง นี่ร่องน้ำที่บ่าวชาติเคยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ระบายทันครับช่วงนี้ระบายทันอยู่ ก็บ่ได้ มีน้ำท่วมหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็ยังโอเค ตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ ทั้งพุ่นก็เป็นที่พักของรปภเวลาฝนฟ้าตกยามค่ำยามคืนเพิ่นมาอยู่ทางนี้เพิ่นก็จะเข้าพักตรงนี้แหละ อืมก็ยังก็ยังดีอยู่ ทั้งพุ่นก็เป็นที่เก็บของเก็บของของพังของเสียพี่น้องนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เอาพี่น้องมา พาเขาพาชมมาก็หลายหม่องหลายจุดแล้วคือเก่าล่ะพี่น้องก็ยังบ่ท่วมบ่หยัง พาพี่พาน้องเข้าบริษัทคือเก่า นี่ก็เป็นประตู ปิดทางหลังโอ้ คักแท้ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ อ้ายแตกสวดๆอยู่ นี่ก็หลายหลายอย่างนี้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่หลายเด้นี่ แตกสวดๆพุ่นนอนอยู่พุ่นกับตัวนึงครับ ไปพี่น้องเข้า โรงงานคือเก่าเข้าที่ทำงานครับ หลังจากพาพี่พาน้องอยู่ทั่วรอบๆมาแล้ว เอาเมื่อยก็พักซะเออ เมื่อยก็นอนพักนั่นล่ะเมื่อยไล่กัดกันหยอกกัน ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ ที่รับชม ช่องบ่าวชาติจนจบคลิปครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย สบายดีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ